สวัสดีค่ะ แล้วเราก็อยู่กันหน้าคณะแพทย์ของเราแล้วทุกคน คือตั้งแต่เปิดเทอมมาจะบอกว่ามาเหยียบมหาลัยนับครั้งได้เลยทุกคน แล้ววันนี้เราก็ได้มาถ่ายให้ดูแล้วว่าคณะแพทย์เราเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือป้ายชื่อคณะนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตึกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงไปเลย เราก็จะเรียนกันที่นี่นะคะ ซึ่งของเราอ่ะก็คือเรียนกันอยู่ที่ปีหนึ่งปีสองปีสามที่ประสานมิตรเนาะ แล้วพอปีสี่ก็ย้ายไปอยู่องครักษ์นั่นเองค่ะ แต่ทุกคนก็เดี๋ยวพามาดูห้องสโมที่เขาบอกว่าเพิ่งสร้างใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นห้องที่เราอ่ะจะสามารถมานั่งอ่านหนังสือ แล้วก็มานั่งแบบเม้าท์มอยพูดคุยกับเพื่อนได้ ถ้าเกิดได้มาเรียนที่คณะเนาะซึ่งจะได้มาเรียนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็คือห้องสโมของเรานั่นเองค่ะ ก็คือคณะเรานะคะ มันก็จะค่อนข้างอยู่ในอยู่ในซอกนิดนึงอยู่ในหลืบนิดนึงเข้ามาข้างหลังหน่อยนึงเนาะอาจจะไม่ได้แบบอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเลย เดี๋ยวพาไปดูกันว่าในมหาลัยเราจะมีอะไรอีกบ้างเนาะข้างนอกไปดูกันค่ะ หลังจากที่เดินทะลุเออไม่ใช่ทะลุเดินผ่านคณะแพทย์นะเนาะเราก็จะเจอกับนี่เลยค่ะ เป็นอาคารกายวิภาคเนาะก็คือจะเป็นที่ที่เรามาผ่าตัดอาจารย์ใหญ่กันตรงนี้นี่เองมันตึกสูงๆเนาะ ปีสองเราจะได้มาเรียนกันนะคะทุกคนเอ้ยตื่นเต้นมากคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบมาเรียนแพทย์เพราะเราอยากผ่าอาจารย์ใหญ่นี่เลยนะอีกแล้วตึกนี้เลยค่ะ อุ้ยตรงนี้วิวเหมือนกับคาเฟ่เลยสวยจัง ดูดิเหมือนมันคาเฟ่เลย จังอ่ะ
ข้างล่างไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้ก็คือตึกคณะมนุษย์นะคะที่คุณแม่เคยเรียนในเล่าตะกี้สิ ลืมกุญแจอะ
ก็ป้าปีนปีนเก้าอี้ตรงเนี้ยขึ้นหน้าต่างตรงเนี้ยไปเอากุญแจให้แม่ที่ล็อกเกอร์ชั้นสาม
แม่อยู่คณะนี้อ่ะ
เออ
มีตรงนี้อ่ะนะมีม้าหินอันเนี้ย
เออ เออหาหินแล้วก็ขึ้นหน้าต่างเนี่ย
ขึ้นไปชั้นสามเลยเหรออันนี้มันหนึ่งสองสามมันจะขึ้นได้ไง
ขึ้นเลย
อันนี้คือคณะมนุษย์อยู่ข้างหน้าคณะแพทย์เลย
นี่แพทย์อยู่ข้างหลัง
แพทย์อยู่ข้างหลังไหนอันนั้นอันนี้คือ
เห็นตึกสีฟ้าฟ้า
ราคาตึกแพทย์สีขาวต่างหาก ข้างๆคณะเรานะคะ ก็จะมีอินทนินด้วยทุกคนนี่คณะเราคือเดินเข้าไปในหลืบนั้น แล้วพอเดินออกมาใช่ไหมก็จะมีอินทนินแล้วก็จะมีกาแฟมีน้ำกินกันแบบไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็จะมีท่าเรือด้วยทุกคนอ่ะนอกจากคนสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที นั่งรถเมล์มาได้ ทุกคนนั่งเรือมาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวท่าเรือกันว่าเป็นยังไงบ้างมาเลย อันนี้ก็คือท่าเรือแล้วทุกคนเป็นท่าเรือคลองแสนแสบนะคะเดี๋ยวพาขึ้นไปดู เป็นอีกหนึ่งโลถ่ายรูปในมอนะ นี่ ตึงๆท่าเรือมศวประสานมิตร เนี่ยค่ะทุกคนเราก็มารอเรือตรงนี้ได้รอเรือรอลิงมอแหวน มี ตารางเวลาเหมือนป้ายรถเมล์เลยทุกคน อันอันนี้คือราคาค่ะ ค่าโดยสาร เป็นไปถึงไหนอะไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยนั่งเรือเลย นี่คือค่าโดยสารนะคะ นี่นี่มีหนทางการมามอใหม่ทุกคนนั่งเรือมานั่งเรือมา ทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นสะพานลอยตรงแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำแม่น้ำแหละแม่น้ำไม่ใช่คลอง
คลองแสนแสบ
คลองแสนแสบนะคะ ซึ่งก็น่าจะพาเราไปออกที่ถนนเพชรบุรีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อยู่บนคณะแพทย์มอลมาก็คงเห็นวิวทุกคนเรือมาแล้ว จริงๆว่าจะไปถ่ายข้างล่างหรือเปล่า
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
น้องเรือเนี่ยค่ะมันก็จะมาใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเรามีเราอยู่ตรงนี้เขาก็จะมารับเราเราก็จะได้นั่งเรือไปที่อื่นต่อได้ด้วย มีทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลยนะ โอ้ โห โอ้คนเต็มเลย
จอดป้ายด้วย
จอดป้ายด้วยที่ไหน
จอดป้ายด้วย
จอดป้ายด้วย
นี่ไงจอดป้ายด้วยเมื่อกี้เราน่าจะอยู่ข้างล่างจริงๆด้วย
โอ้ยอยากน่ารักจังอ่ะ บ๊ายบาย จริงเหรอ อันนี้ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คของมศวทุกคนคือเราอะชอบตรงนี้มากเราเป็นสนามบอลใหญ่ๆกว้างๆเลย คณะที่อยู่แบบล้อมรอบสนามเนี่ยก็จะได้เห็นวิวแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนคณะเราจะได้เห็นวิวท่าเรือเนาะคณะเนี่ยสังคมศาสตร์ใช่ไหมศึกษาศาสตร์ก็จะได้เห็นสนามหญ้าเขียวๆอะไรอย่างนี้ คิดว่าถ้าเกิดเราได้มาเรียนที่มอกันจริงๆในตอนที่มีคาบพละทุกคนแล้วเราจะได้วิ่งรอบสนามเนี่ยคือเหนื่อยตายกันไปหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้เราเรียนกันออนไลน์ก็เลยไม่ต้องวิ่งรอบน้องเขียวๆตรงนี้นั่นเองค่ะ